สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับเราเช่นเคยนะครับส่องเหรียญ Channel นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตราคากันนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ คลิปของเรานะครับอัปเดตเนี่ยราคาเหรียญเราจะอยู่ประมาณท้ายคลิปนะครับช่วงต้นคลิป จะเป็นรายละเอียดของเหรียญนะครับยังไง รบกวนคุณผู้ชมชมจนจบ คลิปนะครับเพราะว่าราคาอัปเดตเหรียญจะอยู่ท้ายคลิปนะครับ คลิปนี้เป็นวาระของเหรียญครบหนึ่งร้อยปีกรมชลประทานนะครับ กรมชลประทานเป็นเหรียญสิบสองสีเหรียญสิบที่ระลึกนะครับ รายละเอียดของเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีสีขาวและสีทองนะครับราคาหน้าเหรียญสิบบาท ไม่ขัดเงาครับวงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียงนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับผม เรามาชมลวดลายของด้านด้านหน้านะครับ ลวดลายของเหรียญด้านหน้านะครับ ขยายให้ชมนะครับ ลวดลายของเหรียญด้านหน้าครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ทั้งสองพระองค์ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ทั้งสองพระองค์ทรง ฉลองพระองค์สากลนะครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่ห้านะครับ ส่วนด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับ นี่คือ เอ่อ รายละเอียดหรือลวดลายของด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ กลางเหรียญครับมีรูปเครื่องหมายทางราชการของ เอ่อ กรมชลประทานนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าครบหนึ่งร้อยปีกรมชลประทาน สิบสาม มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับเบื้องล่างมีข้อความว่าสิบบาท และประเทศไทยนะครับ นี่คือลวดลาย ของเหรียญนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลัง วันครบรอบวาระของเหรียญนี้คือวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ วันครบรอบนะครับ วันที่ประกาศใช้คือวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่สามล้านเหรียญนะครับ เเราไปอัปเดตราคากันครับ ราคา รับซื้อของทางร้านนะครับ รับซื้อเขารับซื้อเราไม่น่าถึงไม่น่าถึงสามสิบนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ อ่ายี่สิบบาท และไม่เกินสามสิบนะครับ ถ้าเขาจะรับซื้อนะครับแต่ถ้าเขาขายให้เราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับ ยู เอ็น ซี นะครับ สวยๆก็น่าจะมีถึงสองร้อยนะครับเพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่รายละเอียดเยอะนะครับสวยงามครับ ก็ก็คงจะมีประมาณนั้นนะครับ ถ้ามีเยอะก็ขายได้ครับมีน้อยก็เก็บไว้ดูนะครับ มีเหรียญสองเหรียญนี้เก็บไว้ให้ลูกให้หลานชมดีกว่านะครับ ถ้ามีเป็นถุงๆค่อยขายนะครับส่วนเรื่องร้านที่จะรับซื้อนะครับลอง search ดูใน Google นะครับ ลอง search ดูนะครับ อาอาจจะมีร้านที่รับซื้ออยู่นะครับ อ่าก็ยังไงซะ คลิปนี้ก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ